สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะหรือว่าอาจารย์ใหญ่นะวันนี้จะมาสาธิตวิธีการตัดผมทรงอะไรก็ไม่รู้เลยลูกค้าอยากได้ทรงอะไรครับ
ตรงกลางอะไร
อะไรนะ
ตรง ตรงกลางอะ
รองทรงกลาง
ครับรองตรงกลาง
ได้ยินแต่ทรงกลางทรงกลาง นะครับ เราจะขึ้นทรงก็ได้เนี่ยเราเอาหวีบิดออกมาแล้วตัด ขึ้นทรงก่อน ตักแล้วบิดหวีออกมานะ แล้วอย่าตรงนะเดี๋ยว มันจะสูงเกินไปเนี่ยนะครับเห็นไหม เราขึ้นกรอบทรงให้ได้ก่อนนะ แล้วก็นอนหวีแล้วก็สไลด์ ขึ้นด้วยหวีนะครับผมจะขึ้นให้ดูง่ายๆ นะครับด้านหลังนะครับ ทับหูลงนะ หวีตัดขึ้นไปแล้วก็ตัดส่วนเลย ครับ หยุดออก เห็นกรอบทรงไหมเนี่ย ตัดขึ้นไป ดึงหน้าหวี คุยกลางระดับกลางหูนะตัดขึ้นมาแล้วก็บิด จวดเลยแล้วหากรอบทรงก่อนนะไอ้ตรงเนี้ยตีนผมในทอยเนี่ยเอาไว้ทีหลังนะ เราเดี๋ยวใช้รองฟันช่วยแป๊บเดียว เราขึ้นกรอบทรงมันได้ก่อนด้วยหวีเนี่ยนะ หานายแบบหรือว่าหาลูกค้าตัดรองทรงกลางก็หายากนะทุกวันนี้ ส่วนมากจะไปทางทรงพวกวัยรุ่นไปหมดแล้ว ไอ้พวกทรงมันเล็ดมูฟวุบคัดพวกเนี้ย คอมปาดัวไซส์พาร์ทพวกเนี้ย แต่ทรงรองทรงกลางอ่ะเป็นทุกคนต้องตัดนะ โดยเฉพาะลูกค้าหรือว่าช่างก็ต้องตัดได้ ลูกค้าก็ต้องเคยตัดนะ จวดก่อน มันดำนี่นะ บีบก็ตัด ตัด ให้อยู่ระดับกลางนะ จวด ตักบิดออกมา เห็นไหมเนี่ย มันดำเลย ข้างบนมันโดดเด่นปลาดอกจวด จวด มาดู
ที่อันไหนข้างบนเหรอ
ถ่ายจากข้างหลังไปข้างหน้าได้เลย
ตัวเหรอ
นะพับหูลงถ่ายไปเลย ถ่ายไปเลย หรือจะถ่ายจากบนลงล่างก็ได้
เดี๋ยวฟังขึ้นมา
ถ่ายบนลงล่าง
อ๋อเหรอ
ตัดขึ้นมาเห็นไหมกรอบทรงนี้ จวดเลย ตัดขึ้นมาแล้วก็จวดเลย จวด จวด นะ
เออต้องมีต้องอย่างนั้น ถามฟังตรงนี้ถ้าเราเนี่ยเราคิดว่ามีคนช่วยต่อ
เห็นไหม แล้วก็ แอบดูความสูงได้ไหม เราขึ้นกรอบทรงด้วยหวีซะก่อนนะ แล้วก็เราก็แอบดูซ้ายขวานะความสูงเท่ากันไหมครับซ้ายขวาเนี่ยนะครับ
ก็รู้สาเหตุแล้วก็เดี๋ยว
เสร็จแล้วใช่ไหมเราจะทำไงเราจะใช้รองฟันแค่ 2เบอร์นะครับในการตัดผม
แล้วมันจะทำให้ นี้ไอ้ตัวเครื่อง
ให้มันง่ายๆกว่านี้อีกนะครับ
ที่เอาไปซ่อมก็ไม่มีปัญหาเลย
ใช้รองฟัน2เบอร์นะ ใช้รองฟันเบอร์หนึ่ง
แล้วก็เจ็บสองอย่าง
เบอร์หนึ่ง รองฟันเบอร์หนึ่งนะ ถ่าย
ถ้าเป็นต้องออกไปเลยแล้วกัน
ง่ายๆเบอร์หนึ่งนะ
เดี๋ยวหาที่ไปใหม่
เบอร์หนึ่ง เลี้ยวซ้ายตวัดตรงๆเลี้ยวขวานิดเดียว พับหู ไปข้างหน้าแล้วก็ยกมุมด้านซ้ายขึ้น ลงน้ำหนักไปที่มุมด้านขวานะครับเบอร์หนึ่งนะ เนี่ย ตวัดขึ้นไปเลยนะครับตวัดขึ้นไป ตวัดขึ้นไปเลย ดู ตวัดขึ้นไปเลย เนี่ย เลี้ยวขวา ตวัดแล้วก็เลี้ยวซ้าย แค่นี้ ถ้าเราต้องการที่จะ การขอบสวยๆนะครับไม่ต้องไปใช้ 0.5 นะ แต่ว่าถ้าเราต้องการให้มันเกรียนๆไปเลย 0.5 กระหน่ำ ลงไปเนี่ยบริเวณหน้าจอหลังจอเนี่ย ให้มันสั้นๆเพราะว่าผู้ใหญ่ เขาก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้าน 60-70 นี่สวเน้นอยู่บ้าน ท้ายทอยตวัดขึ้น ตวัดขึ้นไป ตวัดขึ้นไปเลย ตวัดขึ้นไปเห็นไหม มันก็จะเป็น soft ลักษณะแบบ soft fade มันจะเกรียนกับไม่เกรียนมันจะนวลกับไม่นวลนะมันคือกึ่งๆ ก็คือชื่อรองทรงกลางครับทุยกลาง มาตรฐานนะ เรียกสั้นๆว่ารองทรงกลางทุยกลางก็ได้ นะ เอารองฟันออกแล้วก็ตวัดขึ้นบริเวณ ฟันขอบไปเลยเนี่ย พับหูไปข้างหน้า ใช้มุมด้านขวาตัดไปเลยเนี่ย นี่เกินกรอบทรงตัดไป ไม่ต้องมาตีเส้นแล้วเนี่ยตัดให้มันสะอาดก็พอให้มันสั้น นะประมาณนี้พอ ง่ายๆ วิธีตัดรองทรงกลางวิธีนี้ง่ายที่สุดนะ เอาไปพัฒนาฝีมือกันได้ จอนเนี่ยกันเนี่ย ใช้ตัวใหญ่กันยังได้เนี่ย มาดูว่า ตัวไหนที่ต้องเก็บรายละเอียดพวกขอบผมขอบทรงพวกนี้ นะ ตัดสีม่วงก่อน มาดูวิธีการตัดผมนะครับส่วนด้านหน้านะสำหรับการซอยผมส่วนบนหลังจากเราขึ้นไม่ว่าจะเป็นรองทรงต่ำกลางสูงแล้วนะครับผมผู้ใหญ่ ลากลงมาตัดเลยนะครับตัดประมาณนี้ นะครับกลางหน้าผากเลย ตัดกลางหน้าผากประมาณนี้ นะประมาณนี้เลย สำหรับอยู่บ้านนะ ครับ ตัดเลย ประมาณนี้นะครับ ครับ เห็นไหมคิ้วนี่ให้ซอยออกไปเลยไหมครับคิ้วนี่ ลูกค้า
อืม
คิ้วนี่ซอยไหมหรือจะเก็บไว้
เก็บไว้
จะเก็บไว้ทำไม
ฮะ
จะเก็บไว้ทำไมมันยาวแล้ว
อ๋อ
ซอยหน่อยไหม
ซอยเดี๋ยวบางลงใช่ไหม
ใช่บางลงแล้วสั้นลงเอาไหม โอเค ชวนลูกค้านะถ้าไม่ชวนเราไม่ได้ตัด ไม่ต้องขยับคิ้วนะ ซอยคิ้วบริการเสริมนะ อยู่ในช่วงโปรโมชั่นเป็นแบบ คืนกำไรลูกค้า นะ หวีลงมาเลย ตัด ซอยคิ้ว ร้านอื่นไม่มีแต่ร้านเรามีอ่ะ นะเขาอยากจะซอยคิ้วครั้งใด เขาจะต้องนึกถึงเราไง นะ เสร็จแล้วใช่ไหม ยกผมขึ้นนะ ยกผมขึ้น ตัดเลยแถวที่หนึ่ง แถวที่สอง แถวที่สาม แถวที่สี่ วางเสือให้มันเหลือประมาณ4 นิ้วอ่ะ นะเราจะไปตัดให้มันเหลืออยู่3 นิ้ว2 นิ้ว1 นิ้วนะครับก็ไปตกลงคุยกับลูกค้านะ อันเนี้ยตัดแค่เนี้ย ง่ายๆเนี่ย หมุนมา หมุนมาตัดผมบางก็มีน้อยก็ตัดน้อย ผมมีเยอะก็ตัดเยอะ นะ ตัด เลย3 นิ้วตัดทิ้ง แถวหนึ่งแถวสอง แถวสาม เช็ค เราเช็ค มันบางผมลูกค้าบางก็ไม่ต้องไปตัดมัน ไม่งดการใช้ฟันปลานะ แค่นี้ก็พอเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมตัดพอ แค่นี้เอง ข้างหน้าก็แปรง ปัดหน้า FC ก็แซวเหลือเกิน ให้โฟกัสเรื่องการเรียนการสอนก็มาโฟกัสแต่เรื่องไม่ตัดผมไม่ปัดกวาดเศษผมข้างหน้านี่แหละ อย่าไปหลงประเด็นนี่ สอนตัดผมเนี่ย ครับ ว่าวิธีการตัด เทคนิคการตัดผมส่วนบนตัดยังไงให้โฟกัสไปตรงนี้นะครับ ก็ตัดแค่นี้แหละเสร็จแล้ว ด้านหลังครับลูกค้า หล่อขึ้นไหม
อืมเดี๋ยว โอ้สุดยอดสุดยอด
อย่าชมเยอะอย่าชมเยอะมันไม่ใช่แล้วเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ก็มันดีดีขึ้นเยอะจริงๆเลย
อะไรนะ
แล้วแป๊บเดียวเองโอ้โหได้ส่ง
ได้ส่งกันแป๊บเดียวเองใช้เวลากี่นาทีนะโอ้14
เออ
นาที เห็นไหม14 นาทีก็ได้ส่งแล้ว
เออ
ตัดแค่นี้ไปตัดอะไรเยอะแยะผมมีแค่นี้ <laughs> เดี๋ยวจะจัดทรงใส่ pomade ให้ลูกค้าหน่อย
เออเข้าท่าไว้ตรงนี้
ไม่ต้องไปถามลูกค้าหรอกว่าใส่ไม่ใส่จัดทรงให้เลย นะ barber เอาลูกค้าไปโกนหนวดโกนเครากันขอบซาลอนเอาลูกค้าไปสระผมและเซ็ตผมงดโกนหนวดโกนเครา แยกให้ออกนะว่าซาลอนกับ barber มันต่างกันยังไง ใส่ pomade นะจัดทรงนะ เนี่ย แค่นี้ก็เป็นทรงแล้ว
อืม
นะ รอแล้ว
เกมอันนี้ดีมากเลย
ไปนะครับ
อันนี้ดีมากเลยเกมอันนี้
ดีครับดีดี นะแค่นี้อยากให้แข็งก็ฉีดสเปรย์ฝากกดไลค์กดแชร์นะชมแล้ว อย่าชมเฉยๆช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์ด้วย อยากจะดูคลิปวิดีโอเต็ม ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่คลุมผ้า ยันซอยผมอ่ะไปดูในช่อง YouTube กำเนิดซาลอนสอนตัดผมฟรีนะ แล้วก็อีกช่องหนึ่งพิมพ์คำว่าสอนตัดผมฟรีโลโก้สีแดงก็ขึ้นมาเหมือนกัน สอนฟรีเฉพาะใน YouTube ต้องบอกต่อๆกันด้วยอยากจะมาเรียนก็ต้องมีค่าเล่าเรียนมีค่าวิชาให้อาจารย์ใหญ่ด้วย
มือเยี่ยมมากเลย
ใช้ได้ไหม
ใช้ได้โอ้โหสุดยอด
อยากกินอะไร
อยาก <laughs> กินน้ำอย่างเดียว
อยากกินอะไรเดียว ก็บอกให้ ลูกศิษย์ลูกหาช่างใหญ่พัฒนาฝีมือยังไงบ้าง
เออ
พูดเลยถึงจะพูดเลยก็พูด
ฝีมือใช้ได้แล้วไม่ต้อง ให้ลูกศิษย์ทุกคนอะดูทำตามแล้วกัน
ครับ
เออขอให้ทำให้ได้เหมือนอาจารย์ก็พอแล้ว
แต่มาให้เก่งกว่าอาจารย์นะให้ตัดให้สวยกว่านะ
เออแต่ได้เก่งกว่าอาจารย์ก็ยิ่งดีเออคน
จะได้มีลูกค้าเยอะๆใช่ไหม
คนรุ่นหลังจะได้พัฒนาไปเรื่อย
ครับ
ครับ
ก็ขอบพระคุณมากครับขอให้ท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
ครับ
เดินเหินก็ขอให้เดินแบบคล่องแคล่วว่องไว มีคนถามว่าอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
82
อยู่ได้เป็นร้อย ไหวไหม100
ไม่น่าจะไหว
ไหวดิต้องไหวอย่าให้อ้วนก็พอ ขอบคุณครับ
ครับ
บ๊ายบาย